ไปพี่น้องไปพ้อกับคุณยาย ถ่ายบักม่วงไว้สวยๆล่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย ค่ะ คุณยายแนะนำตัวหน่อยค่ะ คุณยายอยู่
แม่สมบัติ พินโยจ้า
ค่ะ
บ้านเหล่าค้อใหม่ หมู่ที่ 12 ตำบลประพันธ์ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม เป็นผู้มาดูแลสวนนี่ล่ะจ้า
เนาะ บักม่วงคุณยายจักต้นค่ะ
220 ต้นจ้า
220 ต้น ปลูกมาแต่ปีใดเนาะค่ะคุณยาย
ปี พ.ศ. 2552 จ้า
52 ปีนี้ 60
15
15 16 ปี ปื๊ด
หลานจะว่าใหญ่แล้ว หลานจะว่าจบพอดี
เงอ ส่งหลานพร้อมจังซี่บ่ค่ะ
หมายถึงว่าเลี้ยงหลานแต่ตอนนั้นจะว่าเขาได้ 18 ปีแล้วหลาน แม่ยายเลี้ยง
แม่นบ่ค่ะ เป็นหยังอันเริ่มต้นจังใดคุณยายคือได้มาปลูกบักม่วงค่ะ
อ๋อ เริ่มต้นที่แรกอะ มีโครงการพระราชดำริเพิ่นมาให้ พ่อใหญ่ไปเกณฑ์ เพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นเป็นคนฮู้จักคนหลาย เพิ่นก็ให้แนะนำไปเอา เพิ่นก็พากันไปอบรมทางเชียงใหม่พุ้นเด้ แต่ 2538 37 38
ได้มาแต่ตอนนั้นเลย
แม่น 39 ค่อยตกลงมา มาอยู่แปลงสวนหลวงอยู่พุ้น 38 ไร่ กลับมาแบ่งกันได้ผู้ละสามงาน กลับมาเป็นต้นพันธุ์อยู่หั่น ประมาณ
สวนหลวง สวนหลวงอยู่ไสคะแม่
อยู่พุ้น อยู่โคกพุ้น อยู่ไกลๆพุ้นน่ะ
ของหมู่บ้านนี่บ่
ของหมู่บ้านนี่ละจ้ะ
อ๋อ
แล้วก็ขยายมาใส่แปลงของเจ้าของ
มีส่วนกลางตรงนู้นให้ด้วย
มี
ทุกมื้อนี้ก็ยังเป็นของเจ้าของก็มี
เป็นของเจ้าของ
เอา คือดีแท้ คือดีแท้ มันเป็นโครงการหลวง
โครงการพระราชดำริเพิ่นให้มาล่ะ
อ๋อ
พากันมาเฮ็ดไต่เต้า ตะกี้ก็บ่มีหยังดอก ก็อึดๆอยากๆเลี้ยงลูกก็ไปป้าๆเมียงๆรับจ้างกินไป มื้อละ
ค่ะ
มื้อใดได้รับจ้างก็ได้กิน
แต่
มามีป่าบักม่วงก็คือจั่ง ปีที่แรกได้ 7,000 ดีใจว่าซั่น ได้เงิน 7,000 บ่เคยเห็นเงิน
แม่นบ่ 7,000 จักเทื่อ แม่นบ่ค่ะ
บัดนี้อยู่ต่อมาต่อมาก็มาค่อยได้เรื่อยๆขึ้น ได้มาได้มา มาตกปีนี้ฟุกอยู่ นี่โลละ 43 บาท เพิ่นมารับ
โอ้ 43 บาท คือราคาส่งบ่ค่ะ
ราคาส่ง
แต่กี้เคยถูกที่สุดจักบาทค่ะคุณยาย
แต่กี้ถูกที่สุดอัน 5 บาท 10
5 บาท มันก็ดีกว่าเฮ็ดนาข้าวเด้เนาะ <laughs> 5 บาท 10 บาท ที่บ้านเฮาสมัยนาข้าว ที่ซุมื้อนี้ปื้อ 40 บาท อีพ่อ
43 บาท อัน
ป๊าด
ต่ำลงมาก็ 35 บาท มันมีสองเบอร์
ถูกแค่นั้น
จ้า
อีพ่อเซาเฮ็ดนาดอกขนาดมาเฮ็ดบักม่วงก่อน
ปีนี้ก็ว่ามันไคแน่อยู่ละ
คุณยายปีนี้ได้จักรุ่นแล้วค่ะนี่
เก็บไปแล้วสองรุ่น
สองรุ่น สองรุ่น ยังบ่ทันได้เบิดง่าย
บ่ อีกประมาณสองเทื่อ
อีกสองเทื่อ สองเทื่อคือเฮาบ่ได้เอาเบิด แต่เป็นคัดใช่ไหมคะ
คัดเป็นอันลายแล้วก็มาสวยงามแล้วก็มาลายอีก เหลืออยู่อีก
อันคือบ่ได้ถิ่มไปเลยเพิ่นให้ระยะ
บ่
โอ้ย เพิ่นคือคูณแท้ เพิ่นคือให้ดีแต่สมกับพระพันธุ์พระราชทานเนาะ
สมพันธุ์พระราชทานอยู่ แต่ต้นนี้
ดีขึ้นนะ
แก้มแหม่มดีๆ ที่แก้มแหม่ม
ลูกก็งามสมกับพันธุ์พระราชทานเนาะ
จ้ะ
หนูได้ยินแต่ชื่อแล้วก็เห็นเพิ่นซื้อเนาะเฮาก็กินแต่บักม่วงไทบ้านเนาะ
จ้ะ
บ้านนอกแท้เนาะแม่
จ้ะ
เบิ่งปื้อสะอ่อนพี่น้องหน่วยก็งามแล้วกันเขาเอิ้นหยังก็ราคาก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆแหม
จ้า
จะแม่นดีอะ
ราคาก็ปีนี้พอบัดพอเวียงอยู่
ป๊าดฮอด40อีพ่ออีแม่ <laughs> อันคุณยายได้เที่ยแรกเท่าไหร่ก็ค่ะประมาณเท่าไหร่ก็ค่ะ
ก็บ่ได้หลายดอกเก็บนำเพิ่น ได้อัน20จากหลังละ25หลังเท่าไรนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นก็ปัดออกไปซะหลังหนึ่งมันน้อยไปเพิ่นเอา70%นี่ซ้ำนี่แหม
อืมเอาไปบ่ม
เพิ่นส่งนอกคือกัน
ส่งเมืองนอกอย่างเดียวอ๋อเพราะได้ราคาดีเนาะแม่เนาะ
แม่นส่งนอก เพิ่นส่งนอก
อืมอุ้ยสะอ่อน
เขาเจ้าจัดขึ้นราคา
อันที่นี่ตะกี้เขาเคยปลูกหยังค่ะนา
แต่กี้เฮ็ดนาแต่กี้เฮ็ดนาบ่ได้เกี่ยว
เฮ็ดนา
แต่พ่อและแม่เฮาน่ะบ่เฮ็ดนาดำสิว่าคือแม่นเบิดที่ดำนาเบิดนี่น่ะ
เป็นนาโคก
เป็นนาโคกนาเลาเพิ่นเอิ้นนาเลา
อืมแต่บักม่วงนี่ได้หลายได้หลาย
บัดนี้เลยมาเฮ็ดบักม่วง
บ่ได้ถิ่มได้คัดราคาขายเขาเฮาบ่ราคาคัดก็บ่ได้ฮอด3 2 3รุ่นเนาะแม่เนาะ
แม่นอันนี้เฮ็ดลงไปเนี่ย
เอ้ย 40 บาทอีพอสะอ่อนเราเบิ่งงามแฮงสมกับอันพันพระราชทานแม่โบต้าสัมภาษณ์บ่เป็นเดี๋ยวต้องให้คุณยายเล่าให้ฟัง <laughs>
จั่งใดก็ดีเบิดละจ้า
แต่เริ่มต้นนี่คือคุณยายเริ่มเก็บตั้งแต่เดือนใดเนาะค่ะ
ทันมกรากุมภา เริ่มกุมภาปลายเดือน
กลุ่มอ๋อเพราะว่ามันออกก้อนบักม่วงบ้านเฮาแม่นบ่
แม่นมันออกนอกฤดูเฮาเฮ็ดนอกฤดูนี่น่ะ
อ๋อนี่เฮ็ดลองดูการดูแลเดี๋ยวคุณยายดูแลจังไดผู้ใดเฮ็ดซอย
จ้า การดูแลก็มีแต่จ้างคนงานค่ะ
จ้าง เพราะว่าอั่นตอนนี้คุณยายเฮ็ดกับไผกับลูกหรือว่า
เฮ็ดผู้เดียวล่ะบัดนี้ จ้างหลานมาเฮ็ดให้
อืมลูกหลานไทบ้านนั่นเอิ้นก่อนหยังก่อนรายได้ในครัวเรือนลูกหลานพี่น้อง
จ้า เขาเฮ็ดให้เขามาพ่นยาพ่นหยังให้แต่งกิ่งให้
อืม อืม รายได้มันก็ดีคุณยายก็ต้องเหลือแม่นบ่ค่ะเหลืออยู่แล้ว
เหลืออยู่แล้วล่ะ
อืม
43 บาท
หนูโฆษณาหนูเว้าบ่เป็นเด้เป็นหลักเป็นฐานแต่ว่าสะออนบ่เห็นบ่เบิ่งนะ <laughs> สะออนพี่น้องเราเบิ่ง เราบัดนี้อั่นถามไปคุณยายปลูกจักต้นเนาะค่ะ
220 ต้น
220ต้นป๊าดเราเบิ่งพี่น้องเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่การดูแลรักษานี่แบบ ใส่ปุ๋ยฮอร์โมนให้น้ำจังใดคะแม่ ใส่ปุ๋ย
น้ำน่ะให้แล้วตอนแรกตอนใหญ่มานี่บ่ให้ดอก ที่ว่าเฮ็ดนี่เพื่อบักพร้าว
อ๋อที่สายน้ำสายดำนี่
แม่น
หนูก็นึกว่าให้น้ำบักม่วงเด้นี่
บักพร้าวใช่
บ่ได้เปลืองบ่ได้เปลืองน้ำเลยบ่ได้ยากน้ำเลย
จ้ะเพราะแต่มันใหญ่แล้วก็นั่น
อืม
คือปลาใหญ่นั่นก็คือปลาน้อยนั่นก็เสาให้แล้วน้ำ
ให้จักปีค่ะแม่
ให้ปีเดียว
ให้ปีเดียวปีแรกที่ลงให้แค่นั้นแต่
แม่นพอมันติดแล้วก็ปล่อย
บ่เป็นตะปลูกกติป้า
มันเฮ็ดง่ายจังหยังบักม่วง บ่ได้มีที่หลายจะลืมบักม่วง
อืมไปเบิ่งหมองคุณจักหน่อยบัดนี้อั่น ให้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ยากทุกปี
ใส่ปุ๋ยปีละสองเที่ยก็พอคุณบ่อยากให้ใส่ดอกว่าเวลามัน อันนั้นแล้วมันน้ำสุกมันสุกบ่เหลือง
อ๋อแม่นบ่
เนี่ยถ้า เฮาใส่ปุ๋ยมันสิเป็นใส่ฝุ่นมันสิเป็นจ้ะ
อ๋อเพิ่นบ่มักฝุ่นเพิ่นมักปุ๋ยไปเลย
บ่มักฝุ่นน่ะมันสิเป็นแบบเนี้ยมันสิเป็นหน่วยใหญ่แล้วมันสิเป็นก้นนั่นค่ะ
ต้องถึงปุ๋ยจังซี่บ่แม่
ต้องมีแต่ปุ๋ยสูตรเสมอใส่ ใส่สูตรเสมอ
เอ อสะอ่อน
เขาใส่ปุ๋ยเขาก็ใส่สองคุ้มนี่
สม
ต้นหนึ่งนี่ก็ใส่ประมาณต้นละกิโล หรือคันต้นน้อยก็ใส่ครึ่งกิโลสูตร15 15น่ะ เขาจับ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 แล้วก็ใส่แล้วก็กบ
ปีสมมุติว่าปีนี้แม่ใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่แล้ว
อันปีนี้นั่นใส่ปุ๋ยเบิด หาถุงหนึง
อืม
200ต้นน่ะเบิดหาถุงหนึง
อืม
ไปกิน
หาถุงเผลอๆอั่นบ่แม่นบ่ใส่ซ้ำเฮ็ดนาซ้ำ
มือ
เฮ็ดนาลงทุนหลายกว่านั้น
แม่น ก็มาดูแลในตอนมันออกดอกนี่ละตอนมันเป็นดอกนี่ละ
<laughs>
พอเป็นหัวพญานาคปุ๊บเขาก็พ่นเทียนึง
พ่นยาพ่นน้ำปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยน้ำปุ๋ยนี่ละปุ๋ย
อืม
แล้วแต่เขาสิไปหาซื้อมาได้ดอก เขาก็มาสีดบ่ให้มีแมลงบ่ให้มีนี่ละ
ก่อนตอนตั้งแต่ตอนเป็นลูกเป็นดอกติดหน่วยจังซี่อ๋อ
รักษา จ้ะ จ้ะ เขาก็เฮ็ดไป
เอ้ยพี่น้องไปทางพุ่น คุณยายก็บ่ค่อยแข็งแรงนี่รบกวนคุณยายพาเบิ่งสะอ่อนเรา อืมแต่ว่าเห็นราคาบักม่วงก็สิแข็งแรงอยู่ดอก
แข็งแรงน้ำราคาอยู่
<laughs> แข็งแรงนำราคาบักม่วง แต่คนมาสัมภาษณ์นี่ขาอ่อน <laughs>
มาด้วยใจบ่เป็นหยัง
ปื๊ดขาอ่อนสะอ่อนเพิ่นบ่แม่นหยังเด้พี่น้องว่าเจ้าของอันปลูกบักทันเลี้ยงลูกก็พอหันใจอยู่แต่ว่าปีนี้หันใจบ่ออก เออสะอ่อน ปื๊ดอีพ่ออีแม่เอิ้นอีพ่ออีแม่อีกก่อน
อืม
มหาชนกตีพันพระราชทาน ทหารมาปลูกกันบักม่วงสิทันบ่ย้ายตอนนี้
ทัน เขาเอาต้นจริงไปกับปีเดียวเขาจะเอาหน่วยปีที่สองเขาจะค่อยเอาจากไฟหนึ่ง
อืมสมมติว่าเอาแล้วกิ่งพันธุ์จังซี่เด้อค่ะแม่
กิ่งพันธุ์นี่จะกับต้นละร้อย
ของแม่บ่
อันตะก้อนน่ะมีตอนนี้พักฟื้นแล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ด
เป็นหยังแม่คือได้พักฟื้นถามบอกให้พี่น้องฟังก่อนเอา
อย่าเอาโทษที่เลี้ยงกล้วยเนอะ
พี่บ่เว้าก็ได้เอาบ่เว้าบ่เว้าเรื่องป่วยเศร้าแล้วเนาะเศร้าแล้วแข็งแรงแล้วเออแม่นแม่นแม่น
แข็งแรงแล้วเออแข็งแรงแล้ว
ปื๊ดสะอ่อนระเบิ่งพี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่งหน่อยนี่เด้อ เป็นหยังยายเราถึงแข็งแรงเราเบิ่งในเปียงหน่วยบักม่วงเพิ่น จังซี่อั่น คืบหนึงพุ่นเด้พี่น้องปื๊ด
เกรดเอได้แล้วนะ
เกรดเอเลยแม่นบ่นี่คือโลละ40
อันนั้นน่ะ
43 บาทบ่แม่
43 บาทจ้ะ
ปาดจักหน่วยนี่ สมมุติว่าซ้ำนี่
สองหน่วยกับอีกหน่วยหนึ่งหน่อยๆก็เต็มโหล
ปาดสองหน่วย40 บาท เท่าใดก็ห้าหน่วย
บ่ถึงสองหน่วย
สองหน่วยสมมุติว่า สมมุติว่า
สองหน่วยหน่วยที่สามบ่ใหญ่บ่ใหญ่ก็เต็มโหลจ้ะ
โลหนึ่ง สมมติว่าสองหน่วยสองหน่วยสองเป็น80ห้าหน่วยร้อย
อ่า
<laughs> สมมุติว่าได้เนี่ยปืดอีพอ สะอ่อนเพิ่นเด้ใจอ่อนขาอ่อนแล้วพี่น้อง <laughs> สมพอยายเรามีแห้งไว้แล้วแม่เออเราเบิ่งเราเบิ่ง ไปอยู่ใส่มาคือบ่ฮู้เลี้ยงมะม่วงพระมหาชนกเอาแม่บุตาบ่เคยฮู้เลี้ยงเด้นี่
เออ
เคยได้ยินตาอันป้าเพิ่นเว้าให้ฟังป้าแจมเล่าให้ฟังอยู่แต่ว่า
อืม
มันคือจังเรื่องไก่โตแม่
เออ
เอา
อันนี้พ่อไก่ตูดออกมาเลย
บ่ไก่แล้วมาฮอดแล้ววันนี้เต้
เออ
เออสะออน อันยามงานยามหยังเขาเจ้าซื้ออันพันธุ์ไปก็ว่าเอาเฮาบ่เคยกินก็ซื้อๆแม้แต่ว่าซื้อม่วนอยู่ม่วนหน่วยก็งามโอ้ยสะออน บัดนี้ก็สิ เบิ่งบัดนี้อั่นเบิ่งแล้วแล้วมาเบิ่งช่อน้อยถามแม่เนาะถ้าเป็นดอกจังซี่เด้แม่มันคนละรุ่นแล้ว เพิ่นมารับเบิดปีบ่
บ่อันหมู่นี่เขาขายนำบ้าน
อ๋อธนาคารน้ำบ้านไทบ้านก็กินอยู่ก็กินดี
แฮง กินแฮงได้ราคาดีไปแท้ๆเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ย
อ๋อ
ได้ราคาดี
ได้ราคาดีกว่าอันส่งเมืองนอกอีก
แม่นมันที่ เขามาซื้อกินคนก็กินได้กินแล้วบัดนี้อันยังบ่นอโทรมา จังทางอำเภอทางรู้จักกันนะท่านที่เพิ่นกับโทรมายัง จังไหนบัดเนี่ย โลละ40โลละ50ที่เพิ่นก็ซื้อบัดเนี่ย
เพราะว่ามัน
มันไปแล้ว
ไปแล้วเราสมมุติว่าออกก่อนหมู่ออกเบิดที่หลังหมู่อีก
เบิดที่หลังหมู่กับจังซี่แหละมันฝนตกมามันก็ออกมาเองนี่แหละ
อ๋อธรรมชาติแห่งแซ่บแม่นบ่
แม่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสะอ่อนเพิ่นเด้บัดนี้
มันออกของมันเอง
เอาบัดนี้ จบคลิปสิจบคลิปแล้ว <laughs> บ่เป็นนะ ขอบคุณคุณแม่เด้อบัดนี้
จ้า
ขอบคุณคุณแม่ที่มาให้ความรู้สมมุติว่าถ้าสมมุติว่าคนที่อยากได้กิ่งพันธุ์คือแม่โบตานี่อยากลองปลูกคุณแม่สิมีบ่ ปีหน้าปีต่อไปจังซี่เด้
ปีหน้ามีปีต่อไปมีแต่ว่าปีนี้พักสต็อปไปอยู่บ่ทันได้เฮ็ดได้
เพราะว่าคุณแม่กำลังฟื้นมาฟื้นน้ำบักม่วงเนาะ
จ้า จ้า
สมมุติว่าถามเบี้ยจังใดค่ะคุณแม่ขายเอง
ต้นกิ่งอันมากับสวนเลย100
อ๋อให้100 สมมุติถ้าไปปลูกประมาณใดค่ะได้หน่วย
ให้ 100 ปีหนึ่งก็ออกดอกก็ดิตอนเขาทาบกิ่งไปแล้วปีหนึ่งก็ออกดอกแต่เขาบ่ทันเอาหน่วย เขาหักออกปีที่สองนี่กระต้นมันแข็งแรงตัวเขาก็เอาจากไฟหนึ่ง
อ๋อ อืม
หักออก
นอกนั้นก็คือเก็บยาวเลย
แม่น
เก็บได้ยาวจักปีค่ะแม่
ที่สามที่สี่ บักม่วงนี่เพิ่นว่าไว้ก็ว่า30 ปี40 ปีมันตายถ้าเขารักษาดีดิอยู่กับเขารักษา
โอ้ อืม รักษาปลูกอิหยังก็ต้องรักษาเบิดเนาะอย่าว่าปลูกยากปลูกง่ายเถอะเนาะ
แม่น ปลูกก็พอปลูกอยู่แต่ว่าเขาสิรักษาได้บ่เท่านั้นล่ะ
แม่นแม่นแม่นโอ้ย
คันเขารักษาได้ก็ได้
แม่ก็สิมีกิ่งพันธุ์ให้นำแม่บุตาก็บ่แม่นสิมาเอานำสติติ
มา
เอาขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ เห็นบ่หนูเว้าบ่